นายพร้าวกับนางแจงเป็นสามีภรรยาที่หนีตามกันมาด้วยความรักแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าลูกชายของเจ้าของร้านห้างใหญ่โตกับลูกสาวข้าราชการยศสูงที่พ่อแม่ไม่ถูกกันจะทิ้งความสะดวกสบายมาอยู่ด้วยกันไกลถึงภาคใต้ในแถบชนบทนอกเมืองห่างไกลความเจริญเช่นนี้ นายพร้าวที่สนใจเรื่องเกษตรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ใช้ความรู้ที่มีทำมาหากิน จนมีที่ดินและบ้านหลังเล็กๆเป็นของตัวเองพอให้อยู่กินกับนางแจงซึ่งตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องลูกคนแรกของพวกเขาอยู่
ป้าเขียวแกสั่งดอกดาวเรืองเยอะเลยนะเที่ยวนี้
ใช่จ้ะ โชคดีจริงๆ ดาวเรืองที่พี่ปลูกขึ้นงามแบบนี้ พอให้เราได้มีค่ากับข้าวเพิ่มนะจ๊ะ
พี่ก็ว่าจะปลูกอย่างอื่นเพิ่มอีก เอาที่พอเก็บกิน เก็บขายได้ เออ แล้วก็คืนนี้พี่จะไปกรีดยางกับนายหัวเท้านะ
ส่วนแกมีคนว่างแล้วเหรอจ๊ะพี่
ใช่ เห็นบอกว่ามีคนออกพอดีน่ะ ส่วนที่แกซื้อต่อมา
ส่วนนั้นเห็นเขาว่าใหญ่มาก พี่ให้ฉันไปช่วยนะ
อย่าเลย น้องท้องอยู่ พักผ่อนเถอะนะ ดึกดึกดื่นดื่นแบบนั้นอันตรายด้วย
พี่พลาว ตอนนี้ท้องยังไม่ใหญ่มาก อะไรที่พอช่วยได้ฉันก็อยากจะช่วย ให้ฉันไปด้วยนะจ๊ะ
นายพร้าวที่พยายามทำงานทุกอย่างแต่ก็คิดว่ายังไม่มากพอเพราะตัวเขาเองไม่อยากจะให้ภรรยาที่พามาอยู่ด้วยต้องลำบากกับลูกที่ใกล้จะเกิดออกมา ต้องพบเจอกับสภาพที่ไม่สะดวกสบาย จึงได้พยายามของานจากนายหัวเท้าทำเพิ่มประจวบเหมาะกับที่สวนยางสวนหนึ่งมีคนที่รับจ้างเพิ่งจะลาออกไปพอดี
เจ็บหัวจริงๆเลย เข้าๆออกๆกันไม่หยุดสาวว่าเบี้ยที่ให้ไปก็ไม่ใช่น้อยนะ
ผมจะรับกรีดให้เอง แต่ผมขอแบ่ง หกสิบสี่สิบ ได้ไหมครับนายหัว
เอาเอาถ้าเองคิดว่าไหวก็ตามนั้น เรื่องวันนี้เลยนะ
ค่ำคืนเดียวกันในช่วงกลางดึกนายพร้าวกับนางแจงก็เดินทางไปที่สวนยางของนายหัวเท้าเพื่อที่จะกรีดยางให้กับนายหัวเท้าตามที่ตกลงกันเอาไว้ เมื่อมาถึงที่สวนยางบรรยากาศก็ชวนให้วังเวงน่าขนลุก
แจงไหวแน่นะ ถ้าไม่ไหวพี่จะขี่รถกลับไปส่งบ้าน
ไหวสิ ไม่ต้องห่วง มัวแต่มาห่วงฉันงานจะเสร็จกี่โมง รีบทำจะได้รีบพักนะจ๊ะ
หลังจากที่เริ่มกรีดยางกันไปสักพักใหญ่ๆนานร่วมเป็นชั่วโมง ทั้งสองก็กรีดยางกันเสร็จแล้วแต่ก็ยังเหลืออีกบริเวณที่อยู่ถัดไปเล็กน้อยนายพร้าวก็คิดว่าเขาจะไปทำส่วนนี้เองและอยากจะให้นางแจงหยุดพักก่อน
แจงขึ้นไปนอนพักเถอะนะส่วนที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการเอง
จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นทำให้นายพร้าวกับนางแจงตกใจเป็นอย่างมาก นายพร้าวพยายามมองไปรอบๆเพื่อหาที่มาของเสียง จนเห็นเงาของชายคนหนึ่งวิ่งพุ่งเข้ามาหาตัวเองกับนางแจง ชายคนนั้นเล็งปืนมาที่ทั้งสอง นายพร้าวที่เห็นอย่างนั้นก็รีบไปขวางทางกระสุนเอาไว้ไม่ให้โดนนางแจง เสียงปืนดังสนั่นอีกครั้งจนทุกอย่างกลับมาเงียบอีกครั้งนายพร้าวค่อยๆเงยหน้าขึ้นและรู้ว่าตัวเองไม่ได้โดนยิงแต่อย่างใดนางแจงเองก็ยังอยู่ปกติดีทุกอย่าง
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่พลาว
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแจงหลบเข้าไปข้างในก่อนนะล็อกประตูไว้ให้ดี ถ้าไม่ใช่พี่เรียกห้ามเปิดเด็ดขาด ไป รีบเข้าไปเลยแจง
นางแจงเข้าไปหลบอยู่ข้างในกระท่อมสำหรับพักเรียบร้อยแล้ว นายพร้าวก็เตรียมที่จะออกเดินไปสำรวจและดูว่าชายที่ถือปืนนั้นยังอยู่ใกล้ๆหรือไม่ นายพร้าวร้องเสียงหลง หงายหลังล้มลงไปนั่งกับพื้นด้วยความตกใจ นางแจงที่ได้ยินเสียงนายพร้าวร้องก็รีบเปิดประตูออกมาดู เมื่อเห็นว่าสามีนั่งอยู่บนพื้นดินด้วยท่าทางกล้ากล้ากลัวกลัวก็รีบออกจากกระท่อมพักไปหาสามีด้วยความเป็นห่วง
พี่พลาวเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ร้องเสียงดังขนาดนั้น
พี่ไม่ได้เป็นอะไรมาก เมื่อกี้พี่คิดว่า
ทั้งสองวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตฝ่าความมืดของสวนยางที่มีแสงสว่างอันน้อยนิดจากไฟตะเกียงบนหัวนำทางแต่ระหว่างที่วิ่งอยู่นั้นหญิงสาววัยกลางคนคนหนึ่งกับเด็กชายก็เข้าเข้ามาขวางไว้
มานี่ ตามมาตามมา เร็วๆ
เอาก็เอาวะ
นายพร้าวกับนางแจงวิ่งตามหญิงแปลกหน้ากับเด็กชายไปตามเส้นทางของสวนก่อนจะไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กลางสวนซึ่งก่อนหน้านี้นายพร้าวกับนางแจงไม่เคยเห็นมาก่อน
ไป รีบเข้าไปหลบก่อน ไปหลบในนั้น
นายพร้าวรีบพานางแจงเข้าไปหลบในบ้านที่หญิงสาวแปลกหน้าคนนั้นบอก ไม่นานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งให้นายพร้าวกับนางแจงได้เห็นกับตาเรื่องเล่าที่นายพร้าวกับนางแจงเคยได้ยินมาว่าเจ้าของสวนยางคนก่อนที่คลั่งยาแล้วไล่ทำร้ายเมียและลูกของตัวเองจนถึงแก่ชีวิตน่าจะไม่ใช่เพียงข่าวลือแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและคนที่เข้ามากรีดยางที่สวนยางแห่งนี้ก็คงเจอเหตุการณ์เดียวไม่ต่างกันกับนายพร้าวและนางแจงเจอ หลังจากเสียงปืนที่ดังนายพร้าวโอบกอดนางแจงเอาไว้แน่นด้วยความหวาดกลัว เพราะเสียงเท้าที่เหยียบกิ่งไม้และใบไม้แห้งดังใกล้เข้ามาในที่ที่ทั้งสองคนหลบอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ
อยากเห็นพวกมึงตายนักใช่ไหม
เสียงปืนครั้งที่สามดังขึ้นพร้อมเสียงของผีเจ้าของสวนที่น่าสยองความเงียบค่อยๆเข้ามาแทนที่นายพร้าวกับนางแจงที่หลับตาสนิทด้วยความกลัวก็ค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วพบว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในบ้านอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้แต่กลับอยู่บนรถซาเล้งของพวกเขาเอง เช้าวันต่อมา นายพร้าวกับนางแจงที่เจอเหตุการณ์หลอนเมื่อคืน ก็เอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้กับนายหัวเท้าฟัง นายหัวเท้าแม้จะรู้เรื่องข่าวลืออยู่แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง
เจ็บหัวจริง แบบนี้สงสัยต้องหาหมอผีจัดการ ขอบใจพร้าวมากที่มาบอกนะ
ครับนายหัว ผมก็คงกรีดให้ได้แค่คืนเดียวเหมือนกัน เพราะถ้าต้องเจอแบบนั้นทุกคืน กลัวว่าที่จะโดนกรีดคงไม่ใช่ต้นยาง แต่จะเป็นตัวผมแทน ยังไงผมขอกลับก่อนนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวในวันนี้ หากเป็นคนผู้ชมจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่วงเวียนวัฏจักรความตายในสวนยางนั้น จะอย่างไรก็คงเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเป็นกรรมที่ก่อเอาไว้ ไม่ใช่แค่การกระทำต่อตัวเอง แต่ยังกระทำต่อผู้อื่น ย่อมต้องวนเวียนซ้ำๆจนกว่ากรรมจะหมดวาระไป